กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะมองหาช่องทางโอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะใครที่ชื่นชอบตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ แน่นอนนโยบายการเงินที่ยังคงแข็งกร้าวอยู่แบบนี้นะคะ ทั้งในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยรวมไปถึงในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจต่างๆกันด้วย จะมีวิธีการจัดสรรพอร์ตการลงทุนอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบตลาดหุ้นสหรัฐ วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากค่ะ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะมาในวันนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่านโยบายการเงินของสหรัฐอเมริกานะคะเดิมทีเราคาดการณ์กันว่าน่าจะเริ่มมีการผ่อนคลายนโยบายการเงินกันในปีนี้แต่ดูเหมือนว่าตัวเลขเศรษฐกิจล่าสุดนะคะของสหรัฐอเมริกายังคงมีแนวโน้มของการแข็งแกร่งแล้วก็ไม่ได้ชะลอตัวอย่างที่คาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้เงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูงนะคะดังนั้นแนวโน้มของการลงทุนในลักษณะแบบนี้เราจะต้องมีการจัดสรรพอร์ตการลงทุนอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่สนใจการลงทุนในหุ้นต่างประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาและการลงทุนในตราสารหนี้วันนี้ต้องฟังเลยนะคะเราจะไปพูดคุยประเด็นนี้กันค่ะกับคุณธวัชชัยวงศ์รัตนสิริกุลผู้อำนวยการฝ่ายจัดสรรสินทรัพย์การลงทุนจากบลจ. บี แคป ค่ะสวัสดีค่ะคุณเอ็กซ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแพนครับ
ค่ะมาณปัจจุบันนี้นะคะเราจะเห็นว่านักลงทุนเนี่ยเฝ้าติดตามเลยนะคะว่าพัฒนาการในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาหลังๆออกมาเป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินเฟ้อปรากฏว่าเงินเฟ้อมันไม่ได้ชะลออย่างที่เราคาดการเอาไว้นะคะหลังจากนี้คุณเอ็กซ์มองยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ต้องติดตามดูต่อไปนะครับ ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะมี development เป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดว่าถามเรานะครับ ตัวเลขที่ออกมาตอนเดือนมกราคมนะครับ ก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะมีความเร่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เราสังเกตจากไหน เราสังเกตจากการเร่งตัวในระดับ month on month นะครับ เดือนต่อเดือน ในตัวเลขเดือนธันวาคมเนี่ย เราจะเห็นว่ามันหดตัวลงไปเรียบร้อยแล้ว ลดลงมาลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เดือนมกราคมเนี่ยมีการเร่งขึ้นมาบวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็กลับเข้าไปดูไส้ในของไอ้ตัว component ต่างๆของตัวเงินเฟ้อนะครับ เราก็สามารถที่จะจำแนกออกมาได้นะครับ เป็นสองอันด้วยกัน ก็คือ headline inflation กับตัว core inflation นะครับ เราก็เข้าไปดูในรายละเอียดทีละ
ค่ะ
component นะครับ ตัว headline เราไม่ค่อยกังวลฮะ เนื่องจากไอ้ตัวราคาน้ำมัน ตัวราคาอาหารเนี่ยมันค่อยๆปรับตัวลงแล้วครับคุณแพน แต่สิ่งที่เราควรจะจับตาดูต่อไป
ค่ะ
แล้วก็มีความกังวลมากเป็นพิเศษก็คือตัว core component มากกว่านะครับ ซึ่งตัว core component เนี่ยถ้าเกิดว่าให้เราย่อยออกไปอีกนะครับ ก็อาจจะแบ่งออกเป็นสอง สองตัวได้อีกนะครับ ตัวที่เกี่ยวกับตัว shelter หรือว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับ เราเห็นว่าโดนเฟดเนี่ยเจาะยางไปเรียบร้อยแล้ว เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยสูงขึ้น คนก็เรียกว่าความสามารถในการกู้หรือความหรือว่าไอ้เงินที่จะต้องจ่ายเป็นตัวค่าดอกเบี้ยหรือหรือ prepayment เนี่ยมันก็สูงขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้
ค่ะ
ราคาบ้านช่วงหลังๆเนี่ยมันเริ่มปรับตัวลงเรียบร้อยแล้วนะครับความกังวลใจต่อเรื่อง shelter เนี่ยน้อยลงครับแต่ในสิ่งที่เป็น core component อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่ารักษาพยาบาลค่าการเดินทางสาธารณูปโภคต่างๆหรือแม้แต่ค่าเทอมนะครับมันมีการเร่งตัวสูงขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้มันก็สืบเนื่องมาจากภาคแรงงานของอเมริกาซึ่งมันยังดูแข็งแรงอยู่มากๆเลยทำให้การจ้างงานหรือค่าจ้างเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นครับอันนี้เป็นอันที่เรากังวลแล้วต้องติดตามดูเป็นระยะระยะต่อไปนะครับคุณแพน
ค่ะ จะเห็นได้ว่าพอมันออกมาในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ นักลงทุนก็เลยมีการเพิ่มคาดการณ์เกี่ยวกับนโยบายการเงินของสหรัฐอเมริกาว่าเดิมทีเนี่ยคาดหวังว่าน่าจะสิ้นสุดการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วนะคะ สักครั้งหรือสองครั้งในปีนี้ แต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยตลาดเริ่มเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกใช่ไหมคะสำหรับการประชุมในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้
ใช่ครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มีนาคม ในมุมมองของคุณ เอ็กซ์ เอง บี แคป เองเนี่ยเราประเมินการประชุมในครั้งนี้ยังไงบ้างอะคะ
ครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับคุณแพน
ค่ะ
เราก็ยังคิดอยู่เหมือนเดิมนะครับว่าน่าจะมีการขึ้นเพียงแค่ยี่สิบห้า basis point นะครับแต่ว่าการขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะขึ้นไปต่อเนื่องจนถึงเมื่อไหร่กันแน่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่ตลาดจะประเมินว่าขึ้นเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งอย่างที่คุณแพนเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
บี แคป เนี่ยเราประเมินอยู่แล้วล่ะครับว่าปีนี้อาจจะต้องขึ้น สามถึงสี่ ครั้งเพราะว่าเราเชื่อว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะมีความหนืดนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยตลาดก็เริ่ม
ค่ะ
push back กลับไปที่เฟดนะครับว่าโทษทีเฟดอาจจะ push back กลับไปที่ตลาดนะครับว่า อาจจะมีการขึ้น สามถึงสี่ ครั้งจริงนะครับซึ่งก็จะทำให้อัตราสูงสุดของตัวอัตราดอกเบี้ยปีนี้ขึ้นไปอยู่ที่ระดับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าขึ้นทั้งหมดสี่ครั้งนะครับอย่างที่คุณแพนเล่านะครับแต่ความเสี่ยงมันอยู่ที่ว่าถ้าเกิดเกิดขึ้นไปมากกว่าสี่ครั้งเรสเซว่าขึ้นไปหกครั้งไปหยุดอยู่ที่
ค่ะ
หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้แหละมันจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะถดถอยผลประกอบการของบริษัทเนี่ยอาจจะชะลอตัวลงแรงมากกว่าที่นักวิเคราะห์เคยประเมินไว้ในช่วงต้นปีนะครับหรือแม้แต่
ค่ะ
บี แคป ประเมินเอาไว้ช่วงต้นปีเนี่ยแล้วก็อาจจะส่งผลทำให้หุ้นอเมริกาเนี่ยมันเกิดการ correction แรงขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับผม
ค่ะ จะเห็นได้ว่าสิ่งหนึ่งที่เฟดอยากจะให้เกิดขึ้นก็คือการชะลอตัวของเศรษฐกิจ ชะลอความร้อนแรงของอัตราเงินเฟ้อนะคะ แต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจไม่ค่อยจะชะลอลงมาสักเท่าไหร่ ในขณะเดียวกันล่าสุดเนี่ยมันเริ่มมี inverted yield curve แล้วนะคะ เกิดขึ้นหลายครั้งเหมือนกันนะคะ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในระยะเวลา สอง ปีนี้สูงกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว ตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เราเห็นอะไรบ้างคะ
ตัว inverted yield curve เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าสัญญาณบ่งบอกล่วงหน้าครับคุณแพนว่าอาจจะเกิดเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยตามมาในระยะ หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้านะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยมันส่งสัญญาณแล้วมันเป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับแต่ครั้งนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเอ่อมันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือไอ้ตัวสั้นนะครับมันเป็นผลมาจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างรวดเร็วของเฟดอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ปกติเฟดจะไม่ได้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบเร็วขนาดนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราจะประเมินจากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเราก็ยังหวังเรียกว่า for the best อยู่นะฮะว่าเฟดเนี่ยจะสามารถที่จะ manage สิ่งที่เรียกว่า soft landing ได้อยู่ครับคุณแพนแต่อย่างที่เราเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะถ้าเกิดว่าเฟดคิดว่าไม่ไหวจริงๆตัวเลขเงินเฟ้อยังคงพุ่งอยู่ผมว่าเฟดคงจะต้องเรียกว่าตัดสินใจดีๆแล้วล่ะฮะว่ายอมที่จะเจาะยางเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจมันชะลอตัวลงรุนแรงเลยเพื่อที่จะกำราบเงินเฟ้อให้มันลงหรือจะยอมปล่อยให้เงินเฟ้อมันค้างอยู่ในระบบเป็นระยะเวลานานในระดับหนึ่งและเซว่า สามถึงสี่ ปีนะฮะซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าให้เราประเมินเนี่ยเราเชื่อว่าเฟดไม่ค่อย happy กับประเด็นหลังฮะคือไม่อยากจะให้เงินเฟ้ออยู่ในระบบนานสักเท่าไหร่ครับผม
ค่ะ ถ้ามองในลักษณะแบบนี้เวลานักลงทุนจะจัดสรรพอร์ตการลงทุนล่ะคะหุ้นถ้าดอกเบี้ยขึ้นแรงๆหุ้นก็ไม่น่าจะดีแล้วตราสารหนี้จะเป็นทางเลือกการลงทุนไหมคะเราแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างอะค่ะ
ครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับคุณแพนเพราะว่าหุ้นเนี่ยมันก็มีดูมีความเสี่ยงแต่บอนด์เนี่ยก็เสี่ยงเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าเราไปซื้อบอนด์แล้วยิวมันยังขึ้นต่อเนี่ยนะฮะเราก็เรียกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
mark to market loss นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแนะนำนักลงทุนเนี่ยก็ก็ยังเป็นบอนด์ละปลอดภัยมากกว่าในระยะนี้นะฮะแต่ว่าให้ไปซื้อบอนด์ในตัวที่มีอายุเฉลี่ยเนี่ยสั้นหน่อยอาจจะศูนย์ถึงหนึ่งปีศูนย์ก็คือ money market นะฮะถึง
ค่ะ
ถึงหนึ่งปีเนี่ยดูมีความปลอดภัยมากกว่านะครับสำหรับสำหรับลงทุนในบอนด์ส่วนหุ้นนะครับ valuation เนี่ยอยู่ในระดับสูงเหมือนกันและมีโอกาสที่จะ correct ตัวลงมาได้ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับเราประเมินแนวรับของตัวหุ้น เอส แอนด์ พี นะครับอยู่แถวๆระดับ สามพันหกร้อย จุดถึง สามพันเจ็ดร้อย จุดนะครับเป็นจุดที่น่าจะสะสมได้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีการเข้าไปสะสมจริงนะครับเราก็ยังแนะนำนะครับให้ซื้อหุ้นลักษณะที่เรียกว่ามีความ defensive หรือเป็นหุ้น value ซึ่งมีมูลค่าพื้นฐานที่ถูกเอาไว้ก่อนครับคุณแพน
ค่ะได้เลยค่ะจะได้ให้คุณผู้ชมนะคะมีโอกาสในการที่จะไปจัดสรรพอร์ตการลงทุนกันในช่วงจังหวะที่เรายังไม่ได้เห็นจุดสิ้นสุดของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอ็กซ์มากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณแพนสวัสดีครับ
ค่ะนะคะคุณ X นะคะคุณธวัชชัยวงศ์รัตนสิริกุลค่ะจากทางด้านของบลจ. บีแคป นะคะก็มาประเมินสถานการณ์การลงทุนให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะมองหาโอกาสการลงทุนที่มีภาพของการปรับเปลี่ยนนะคะไปตามนโยบายต่างๆหรือว่าปัจจัยแวดล้อมทางด้านเศรษฐกิจก็จะได้เห็นภาพชัดกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ปกป้องอัตราผลตอบแทนที่อาจจะเกิดจากความเสี่ยงที่เราอาจจะคาดไม่ถึงกันด้วยนะคะนี่ก็เป็นคำแนะนำในเบรกนี้แหละค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร